ครับผม มื้อนี้มาหาปลาครับผม พอดีหว่างแลงฝนตกครับ น้ำขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็เลยมาหาปลาเมื่อกี้นะครับผม เห็นปลาครับ ก็เลยสักลงไปนะครับ จะเป็นปลาอีหยังนะครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันนะครับ เอา ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลานิลหน่อย ปลากา มาปลานิลครับ มาปลานิลครับผม ตัวประมาณ 3 นิ้วนะครับผม เอาไว้ก่อน โอเคครับผม หาต่อครับ